นี่ก็จะเป็นการใช้ Node-RED สร้าง Subscriber นะครับ เราจะให้ตัว Controller ของเราเนี่ยเป็นตัวส่งนะครับ เป็นตัว Publisher ส่งข้อมูลมานะครับ แล้วก็ให้ Node-RED ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรับข้อมูลนะครับ ก็คือเป็น Subscriber นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอให้เราทำงานนะครับ ก็แรกสุดนะครับ เราก็จะใช้ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็ม คิว ที ที in นะครับ มาวางไว้ก่อน ตัวที่สองก็คือตัว debug นะครับ เอามาวางไว้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ลากเส้นนะครับ ให้มันเชื่อมถึงกัน เสร็จแล้วตัว เอ็ม คิว ที ที in นะครับ พอถ้าเกิดเรากดเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิก มันก็จะมีให้ใส่นะครับ ก็เราสามารถเพิ่ม เอ็ม คิว ที ที broker เพิ่มเข้าไปได้หรือใช้ของเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใช้ของเดิมแล้วกันครับ เพราะผมใช้ตัว เพราะผมเซตเอาไว้แล้วนะครับ คือ hairdresser นะครับ topic เนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็คือมันจะรับ topic นี้ แล้วก็กดเข้าไปดูข้างในนะครับ กดที่ปุ่มดินสอเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีให้ใส่ตัวชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็ม คิว ที ที ของเรานะครับ ตัวพอร์ตที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น username กับ password นะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็กด done นะครับ แล้วเรากด deploy ครับ นี่ก็จะเป็นการเซตฝั่งส่วนของ Node-RED ที่จะเป็น subscriber เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดพอมีข้อมูลอะไรส่งมาที่ เอ็ม คิว ที ที ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันก่อน โค้ดอันนี้ก็จะเป็นโค้ดส่วนของฝั่ง publisher นะครับ ก็คือเราจะให้ตัว controller ของเราเนี่ยเป็น publisher ส่งข้อมูลมานะครับ ก็คือข้อมูลที่เป็น topic ว่า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ message ว่า แอล อี ดี on ทุกๆหนึ่งวินาที แล้วก็ แอล อี ดี off topic แอล อี ดี แล้วก็ payload หรือว่าตัว message เนี่ยเป็น แอล อี ดี off ทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ Wi-Fi แล้วก็ใส่ password นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของตัว เอ็ม คิว ที ที ของเรานั่นเองนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็กดอัปโหลดตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูผลกันนะครับ ก็เราสามารถดูผลได้จากตัวรูปแมลงนะครับ ที่เป็น dmag message นะครับ พอกดเข้าไปตอนนี้ก็ยังว่างๆอยู่ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อ controller นะครับ ให้มันทำตัวเป็น publisher นะครับ แล้วลองดูว่าตัว Node-RED ของเราเนี่ยจะได้ข้อมูลยังไงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็มันจะได้รับข้อความ แอล อี ดี on กับ off นะครับ ก็แปลว่าตัวนี้มันทำตัวเป็น subscriber เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นผลของการสร้างตัว Node-RED ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มันทำตัวเป็นตัว subscriber ครับผม